สวัสดีค่ะ หลายคนคงได้ดูการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของเจ้าตัว Z Fold สาม ไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า Z Fold สาม ในขณะนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปชมว่าทำไมเจ้าตัว Z Fold สาม ถึงได้รับความนิยมในขณะนี้กันนะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ คงหนีไม่พ้นดีไซน์ที่แข็งแรงทนทานมากกว่ารุ่นก่อน และสีสวยเด่นโดนใจหลายๆคนนะคะ ซึ่งดีไซน์ของตัว Z Fold สาม เนี่ยได้ถูกออกแบบมาให้เบาและบางลง จับถนัดมือมากขึ้น ส่วนเรื่องสีเนี่ยก็มีมาให้เลือกถึง สาม สีด้วยกัน ก็จะมีสี Phantom Green Phantom Black Phantom Silver ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเลือกสีให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้ด้วย และ Samsung ยังทำให้อึ้งอีกทีหนึ่งตรงที่ว่าเจ้าตัว Z Fold สาม เนี่ยมาพร้อมกับการกันน้ำด้วยมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ แปด ซึ่งสามารถกันน้ำได้นาน สามสิบ นาที และได้เลือก Armor Aluminum ซึ่งเป็นวัสดุแข็งแรงที่สุดที่ไม่เคยใช้ในสมาร์ทโฟนตัวไหนมาก่อน เข้ามาประกอบเป็นเจ้าตัว Z Fold สาม ด้วยค่ะ ส่วนกระจกก็ทำให้ทนทานมากขึ้นด้วย Gorilla Glass Victus ซึ่งทำให้เจ้าตัว Z Fold สาม เนี่ยดูพรีเมียมขึ้นไปอีก และสายเกมทั้งหลายคงถูกใจกันยกใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับ Snapdragon แปดแปดแปด เหมาะสำหรับสายเกมทุกรูปแบบเลย ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของเจ้าตัว Z Fold สาม นะคะ หลายๆคนคงรู้แล้วแหละว่าคงไม่พ้นเรื่องกล้องแน่นอน เพราะว่ากล้องตัวใหม่ของเขาเนี่ยเป็นกล้องใต้หน้าจอนะคะ และเมื่อทุกคนดูหนังผ่านเจ้าตัว Z Fold สาม เนี่ย ก็สามารถรับความบันเทิงเพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย เพราะว่าหน้าจอเขากว้างถึง เจ็ดจุดหก นิ้ว และระบบเสียงของเขาเนี่ยรองรับ Dolby Atmos ด้วย เหมือนดูในโรงภาพยนตร์เลยทีเดียวค่ะ จอของเขาทำงานได้ดีกว่ารุ่นก่อนตรงที่ว่าไม่ว่าจะเป็นจอในหรือจอนอก ก็มีความลื่นไหลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สามารถดูคอนเทนต์และเล่นเกมได้ไหลลื่นกันไปเลย และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยว่าเจ้าตัว Z Fold สาม เนี่ยตอบโจทย์การทำงานของทุกคนอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาสามารถแบ่งการทำงานได้อย่างชัดเจนเหมือนแท็บเล็ตเลย ด้วยฟังก์ชัน Multi View นะคะ ทำให้หัวข้อต่างๆเนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือ และรายละเอียดในหัวข้อนั้นๆจะอยู่ทางขวามือนะคะ และส่งต่อการทำงานระหว่างจอเล็กและจอใหญ่ได้อย่างไร้รอยต่ออีกด้วย และที่สำคัญใครที่เคยหงุดหงิดในการเล่น Instagram เหมือนขยายมาจากสมาร์ทโฟนเล็กๆ ตอนนี้เจ้าตัว Z Fold สาม ได้ปรับ ไอ จี ของเราเต็มหน้าจอเหมือนเล่นบนแท็บเล็ตแล้วเรียบร้อยค่ะ และก็มีตัว Taskbar นะคะ ซึ่งซ่อนแถบเล็กๆไว้ด้านข้าง ไม่เกะกะสายตาอีกด้วย ฟังก์ชันนี้นะคะ มีไว้เพื่อสลับแอปพลิเคชันไปมาได้อย่างรวดเร็ว หรือสามารถทำให้จอของเราเนี่ยเล่นแอปพลิเคชันพร้อมกันได้อีกด้วย มากสุดถึง สาม แอปเลยนะ และยังสามารถลากสลับตำแหน่งของแอปพลิเคชันที่เราสร้างขึ้นมาทั้ง สาม แอปได้ด้วย ฟังก์ชันต่อไปนะคะก็คือ drag and split ที่ทำให้หลายคนเนี่ยสะดวกการใช้งานมากขึ้นตรงที่ว่าเราสามารถลากรูปจากแอปพลิเคชันหนึ่งไปวางในแอปพลิเคชันหนึ่งได้โดยไม่ยุ่งยากอีกต่อไป แล้วก็ Z Fold สาม เนี่ยถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนตัวแรกของโลกเลยก็ว่าได้ที่รองรับปากกานะ ซึ่งเจ้าตัว S Pen Edition ตัวใหม่ของเราเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อ Z Fold สาม โดยเฉพาะด้วยค่ะ เพราะว่าหัวปากกาของเขาเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูง ถนอมหน้าจอของ Z Fold สาม อย่างแน่นอน และทุกคนสามารถดูวิดีโอ หรือดูคอนเทนต์ต่างๆ พร้อมกับจดงานไปได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ใครที่จดงานแล้วไม่เป็นระเบียบเนี่ยความอัจฉริยะของ Z Fold สาม เนี่ยยังสามารถจัดระเบียบการจดของเราเนี่ยให้เป็นตัวพิมพ์ได้อีกด้วย อัจฉริยะมากๆเลยใช่ไหม จุดเด่นของ Z Fold สาม อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือกล้องเซลฟี่ ซึ่งกล้องเนี่ยเขาให้มาทั้งหมด สอง ตัว ใช้กันจุกๆไปเลยค่ะ และยังสามารถดู preview ก่อนถ่ายได้นะ ทั้งหน้าจอในและหน้าจอนอกด้วย ฟังก์ชัน Dual Preview ภาพที่ได้ Perfect อย่างแน่นอนใครที่ชอบถ่ายรูปกับเพื่อนๆ หรือว่ามีเพื่อนเยอะมากชอบเซลฟี่ ตัวนี้ยังปรับเฟรมของเราให้กว้างขึ้นได้แบบอัตโนมัติด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบถ่ายวิดีโอ ก็สามารถแคปรูปภาพจากวิดีโอ ไม่สูญเสียรายละเอียดอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวเจ้า Z Fold สาม จุดเด่นของเขาเนี่ยเกินราคามากๆเลยใช่ไหมสำหรับใครที่สนใจ Z Fold สาม และอยากมาเป็นเจ้าของกลุ่มแรกของเมืองไทยนะคะ ตอนนี้เขาเปิดให้จองแล้วนะ สิทธิพิเศษสำหรับคนจองตอนนี้นะคะ ก็จะได้ Gift Voucher เก้าพัน บาท เอาไว้ช้อปปิ้งกันอย่างเมามันในเว็บ samsung dot com เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า หูฟังบัตร นาฬิกา Watch Accessory ต่างๆ หรือจะเป็นสมาร์ทโฟนอีกเครื่องนึงก็ได้ สอง ประกันอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเครื่อง Z Fold สาม ไม่ว่าจะเป็นตกน้ำตกแตกเราก็รับประกัน หนึ่ง ปี ซึ่งมีมูลค่า เจ็ดพันแปดสิบเก้า บาทเลยนะ สาม สำหรับใครที่มีสมาร์ทโฟนรุ่นเก่านะคะ และอยากเปลี่ยนมาใช้เป็น Z Fold สาม เนี่ย เราก็มีบริการแลกเครื่องเก่าด้วยนะ ได้ราคาเกรด A สูงสุด สาม เครื่องเลยทีเดียว ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโปรโมชั่นดีมากๆแบบไม่เคยมีมาก่อน แต่ที่ดีไปกว่านั้นก็คือราคาค่ะทุกคน ตัวนี้เปิดตัวด้วยราคาแสนถูกอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แรม สิบสอง นะคะ ความจำ สองร้อยห้าสิบหก ส่วนตัวแรม สิบสอง ความจำ ห้าร้อยสิบสอง นะคะ อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ
ก็สำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว ซี โฟร์ สาม นะคะ ตอนนี้ก็สามารถแอดไลน์แอดเฟซของเรามาได้แล้ว เพราะว่าเราแปะลิงก์ไว้ที่ใต้โพสต์ให้แล้วนะคะ หรือใครที่ติดปัญหาการใช้งานในรุ่นต่างๆเนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเรายินดีให้บริการมากๆ หรือว่าใครไม่สะดวกแชทไม่สะดวกพิมพ์เลยเนี่ยเราแปะเบอร์โทรไว้ให้ด้วย ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด สอง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย